สบายดีพี่น้อง โอ้ มาฮอดนาแม่ตู้เรียบร้อย <laughs> มาส่งแม่ตู้ แม่ตู้ไปซื้ออันนี้พี่น้องเนาะ เอ้ย ใช่ดอก
เอ้ย หยอกว่าโดน โอ้ย ไอ้หมูหยอก
ถึกใจเพิ่นน่ะ เฮ็ดอีกหน่อยคือกันได้นี่ เอาละ ฮ่า
ไอ้หมูหยอก ไอ้หมูหยอกไอ้ช่วย ยิ้มติ๊ดๆ ยิ้มเป็นเป็ด ยิ้มเป็นเป็ด เอ้ย จริง
พ่อมังคลามแกะไหม ปันให้มีหน้านำนี่
จริงจริง จริงจริงจริง
มังคลามได้ พี่ พี่ ได้
นี่ประดับประดาแม่อยู่นะ
ใส่ลูก ใส่ ใส่
นี่ต้องหนีลูก
จ๊ะเอ๋
เงยหน้ากันมาลูก
จ๊ะเอ๋ ลมซ้ำเนาะ
ลมพัด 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 เว้ยเว้ย
ยิ้มเฉย
เอ้ย ถูกใจ เอ้ย ไม่น่าหยอก
เอ้ยนาคือบ่เมือหลิ้นนำจ้ะ เดี๋ยวนี้จ้ะ
มันนี่เมือจ้ะ
เอ้ยนาบ่เมือนำตู้จ้ะ
เพิ่นว่า
หัวเลย เด็กน้อย เด็กน้อยหยอกอ่ะ
เอาแม่มากราบนำตู้เลยนะ จริงจริง
ปันให้ตู้เฒ่านำเนี่ยเด้อ
จริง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  โอ้ย พี่หนากระเด็นน้ำเบือเอ้ยนะ
เอาถุงยางใส่เจี๊ยบค่ะ
จริงจริงเนาะ แงะ กินมือบ่ดอกนะ กินมือบ่นะ
เดี๋ยวเบิ่งทางฟ้า
บ่ เดี๋ยวเบิ่งทางฟ้า เดี๋ยวเบิ่งทางฟ้า จริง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  อันนี้ให้ละ นอนเต็มตาแล้วบ่นี่
เฉยบ่นะ หลุดนิ้วเฉยบ่ลูก
หลุดนิ้วเฉย หั่น เดี๋ยวเบิ่งทางฟ้าก่อน
ว่ะ ใช้แป้นตาบ่ แป้นตาบ่ลูก บ่ แป้นตาแท้นี่
บ่ กินนมนำบ่ดอกนี่
กินเหล้าเบิดสองขวดแล้ว
เบิดสี่นิ้วเลยมึงนี่
เบิดสองขวดแล้วค่ะ
แดกมือกับเบิดสี่นิ้วเลย เต็มปากเลย โอ้ย โอ้ย เด้งกลับไปยังนี่ เด้งกลับไปยังนี่ ได้ดอก โอ้ย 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 เบิ่ง กินมือบ่นี่ กินมือบ่นี่ เบิ่ง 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 เสือนะ
เฮ้ย
จริงจริง เอาเลยไหม มาให้ตู้เฒ่าไป จริงจริง จริงจริง มาให้ตู้เฒ่ามา
ปันกิน
เออ ได้จั่งเอาเมือ ได้จั่งเอาเมือ ดินนำน้องก่อน น้องกันเอาเมือ บ่ได้จ้ะนะ ข้อยถือบ่ได้จ้ะ
ถือบ่ได้
เจ้าถือโลดจ้ะ ข้อยถือบ่ได้จ้ะ
วาสนา เอาบ่วาสนาว่ะ
นี่ เอ้ย มันมาไปแล้ว เอ้ย มันมาไปแล้ว โอ้ โอ้
เปลี่ยนตาแท้บ่แล้วเนาะ
รู้จักเปลี่ยนตาแท้ว่ะ
โอ้ แย่นมึงปุ๊
นี่ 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 เอ้า เอ้า สำรวจเบิ่งดู เอ้า อยู่แต่ในเฮือนบ่เห็นท้องฟ้าบ่ดอก หึ แม่พาอยู่แต่ในเฮือนบ่ เออ
ใช่ดอก
ติ๊งติ๊ง
ว่าเวลาเดียวยัง
อย่าเบิ่งท้องฟ้าซะ
เห็นบ่ดาว เห็นดาวบ่
โอ้ โอ้ โอ้
เห็นดาวเห็นเดือนบ่ดอก
เพิ่นให้หมู่เฮ็ดไปสิได้สุกปับๆ ออกมา
เอ้ย
เดี๋ยวไปนาเนี่ย เอ้ย เอาไปนาเนี่ย อ่ะ ยืนมาโดด
ให้โดด
อ่ะ ยืน ยืนจ้ะ
เอ้ย
ย่างก็ย่าง ย่าง ย่าง ย่างได้ไปนาอยู่
อยากนั่งบ่ อยากให้
จ้าบ่นี่ ทูจ้า
ทูจ้าเอ้ยหน้าบ่น่ะ เอ้ยหน้าอยากอุ้มบ่
อุ้มบ่เอ้ยนะ อุ้มน้องเป็นแล้วลูก
อึบ นั่น
พอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะเลย อันนี้บ่ลูก
พอดีคนน้อยเป๊ะเลยนี่เนาะ
เฮ้ย ใช่มา เอ้ยหน้าอุ้มก็เป็นนะนี่ บ่
เสียมกันแล้วนี่
ใช่ เฮ้ย มีเน่ากระดูกมีตู้แล้ว <laughs> นะ มีตู้ ทูจ้า โอ้ แม่ลืมบอกให้ทูจ้าเนาะ เลยลูกละ เลย
ทูจ้าบ่รู้ อยากกินจี้มาจังนี่ อยากกินนมมาจัง ทูจ้า อยากกินจี้จังนี่
บ่ หากินนี่ กินแล้วก็ลงมานี่ เอาละ
เอ้ย เอามือ กับเบิ่งมือกับเบิ่ง เบิ่ง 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 เบิ่งมือน่ะเบิ่ง ข้างเดียวก็พอ
เอ้ย เอ้ย อ่ะ คักบ่ อมมือนะ คักบ่
ปีโป้อยู่
อมปีโป้
บ่แม่นปีโป้ได้ มันมีสี่ปีโป้อยู่พร้อมได้นี่ มีอันกลางพร้อมได้นี่ บ่จุ่มเลยได้นี่ ค่ะ เดี๋ยวมันน่าแพ้เขาน้อง
มีนาอยากได้น้องวะมีนา
เอาบ่มีนา เอาบ่
เอาบ่น้อง
เอาบ่ เอาน้องตัวนี้เดี๋ยวเอาน้องแม่
เดี๋ยวดำหน้าตัวก็ได้เอาซอยตุ๊เตี้ยแล้วนี่ ดำหน้านี่
เดี๋ยวคุบแล้ว
เอ้ย ไม่ตู้ ไม่ตู้ได้นี่ วาสนาน้องนี่ขี้ตมแล้วได้นี่
ตื่นแล้วอะไรติ
เออ
ไปลูก ไป ไป
ไปลูกอะ
ตาลูกตา ตุจ้า ตุจ้า ตุจ้าเอ้ยนะ
ตุจ้าเอ้ยนาบ่นะ
ตุจ้าบ่นี่
ยาย
ตุจ้าเอ้ยนา ที่อุ้ม เอ้ย ที่อุ้มบ่ลูก เอ้ยนานี่ เรื่องเอ้ยนานี่ เอ้ยนานี่เนาะนาง
สลาเย็น เย็นก้นตรวจแล้วติ
เอาจะเอา โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ว้าย เก่งแน่นี่
พี่ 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 โอ้ โอ้
แน่เมืองเถียงตู้เฮาน่ะ บ่ ยังน่ะ พอแล้ว ว้าย เฮ้ย เฮ้ย ได้ลูก
จ้าจ้า จ้าจ้าเด้อ เออ
สงสัยเด้
เออ ให้บัดนี้ บ่เห็นเทิงฟ้าแล้วบัดนี้ เห็นบ่ โอ้ย เอื้อยมีนา อุ้มบ่แพ้ดอกแม่
โอ้ย แฮงคือหยังนี่มีนาเอ้ย
แพ้แล้ว เอื้อยมีนาหงายเลยอันนี้ เออ
เกือบหงายไป
แต่เอื้อยพายังย่านได้ เวลาเพิ่นเฮ็ดบึ้มๆ บึ้มๆ นะ เฮ็ดแบบว่าคล้ายๆ คือตกใจแต่ว่าบ่แม่นเด้ เพิ่นตั้งเฮ็ดแบบซี้นะ
เด้งขึ้นแล้วบ่รู้บ่ เบิ่งมือน่ะ เอ้ย เสือน่ะเบิ่ง
เอ้ย หยอก ให้เอื้อยนาหยอกก่อน
เออ เออ จ้า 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 จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ล้างมือเลย เออ จ้า
ตัวละอมแต่นิ้วลูกล่ะ
เออ อมแต่นิ้วนี่
ว้าย <laughs> มึงแน่เอื้อยหยอกนะ
จ้า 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 จ้า
เอาออกได้ลูกล่ะ เอาหยอก เอาออกหยอกกับเอื้อยแน่
จ้า คือกัน
จ้าเอ๋ จ้า
จ้าเอ๋ จ้า จ้า เดี๋ยวจะดื้อนะ เฮ้ย เฮ้ย จ้า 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 จ้า
เฮ้ย กูจะมีตู้เพิ่นเฮ็ดกินหยังพี่น้องเอ้ย ตุ้มๆ อยู่ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหมูป่าเพิ่นว่า
หมูป่าได้นี่มาตากมันก่อนเนาะ กระดูกมันได้ ไปล้างก่อน คือสีขึ้นๆ
ขึ้นแล้วเน่าแล้วนะ
ล้างก่อนเนาะ
ล้าง
ก่อน ล้างก่อน
เฮือนประตูกับพี่น้องอะเนาะ
ไปงัว
ป้าโต พ่อบุญเพิ่นขึ้นไปสร้างอะ
เนาะ พ่อบุญขึ้นไป ขึ้นไปเฮือนเนาะ
โอ้ เสากัน แม่นกงงิ้วบ่นี่ กงงิ้วป่าจักอันนี้ เนาะ <laughs> เอากงงิ้วป่ามาเฮ็ดเฮือนบ่านี่ หางจระเข้บ่นี่นะ เราเฮ็ดสำหรับเมี้ยนให้เมียเราเกาดังพี่น้องไงเนาะ เราว่า <laughs> เมียเราใส่เกาดังดุโพด
เราขาด
เสาใหญ่นี่พี่น้องไงเนาะ ขายงัวสองโต ได้แต่หลังคากับเสาตั้งขึ้นพี่น้องเลยเนาะ ไม้แอ้มมันนี่จักย่ำได้บาดนี้ พอได้ส้นโฮมมันนะ บอกง่ายๆ เสาแล้วก็ตกกลมก็มี ตัวเดียมก็มีพี่น้องเนาะ
จ้าเป็นบ่ล่ะบ่
อันย่างลูกย่าง จ้า จ้า จ้าเอ้ยนะจ้า
<laughs>
จ้า
ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้า
ทุจ้า ติลูก
ทุจ้าด้วย ทุจ้า
อ้าย ทุจ้าเอื้อยนาบ่
เบิดแม่ตู้ซื้ออีก
มีแต่อม 3 นิ้ว บ่ใช่
เออ มีแต่อม 3 นิ้วเอื้อยว่
ะ อม 3 นิ้วนี่ พอ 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 ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าก่อน ไส
ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ใช้อม
ทุจ้าก่อน
ทุจ้า เอื้อยนาว่า ทุจ้าก่อน ใช้อมมาบ่ว่าดอกเนาะ บ่ได้ไล่หยังก็สิให้ทุจ้าเจ้าลูกเนาะ บ่ได้เอาหยังให้ก็สิดอก ไสบัดนี้
ไสลูก
ไส
ไสลูกหล่ะ
ไส
ไสลูกหล่ะนะ
เฮ้ย มันยังบ่นี่
อย่าคานบ่ บ่แม่นนั่นได้ลูกเอ้ย
เถียงแม่ตู้ไปรถเช้า
อ่ะ ย่างบ่ด้วย อ่ะ ย่างบ่ด้วย อ่ะ ย่าง
ย่างบ่ทันหลานติ
ทันหลาน
หลานยังบ่ตื่นซ้ำบ่
หลานยังบ่ตื่นซ้ำ ลวกแกงบาดนึง
เอ้ย แกงใส่ใบผักบัวหั่นก็กินแหละ
ได้จังหวะ
จึงจึง พี่ได้แม่อยู่ทางนี้ลูก
แม่มาหาพ่อนะ
ทางใด
พ่อโตยืนค้ำแอวชะมาแจ๊กอยู่
เห็นบ่ว่าดอกไก่นี่ก็เห็น จื่อบ่ จื่อบ่ลูกเนี่ย โอ้โห โอ้ พู้นน่ะ ไกลบ่ไกล
เห็นบ่พ่อเจ้าน่
ะ เห็นบ่พ่อ
จะได้เห็นบ่พ่อนะ
ทุจ้า วาส
นา
ทุจ้า จ้า
ขี่รถน้อยแอดแอดแอดแต๊ดแต๊ดแต๊ดได้อะไร
ขี่ไล่แล้วบ่บัดนี้
ขาถึงแล้ว
โอ้ นั่นน่ะ
ดีดลองๆ
ไปไส อยากมอยอยากนั่งอยู่เบิ่งเก่าได้บัดนี้ ตาเบิ่งนี่ ฮะ
ฮะ ให้ลูกละ
เอาไปเอื้อยนาบ่แม่นะ น้องอยากไปนำเจ้าจัง
อึบ เอื้อยนาอุ้มบ่แพ้แล้ว บาดเร่งอยู่เนาะลูกเนาะ
อ้าว
ได้ ให้น่ะ นางเก็บเจือนี่เอื้อยบ่เอาบ่แพ้นะฮะ
งายมาทั้ง
เอื้อยสิ
งายมาทั้งน้องทั้งเอื้อยได้นี่ เบิ่ง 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 เบิ่ง
พู้น น้องก็ได้ มีแต่อยากยืนอันนี้ บ่ ใช่ลูก
กอดไว้นะ กอดไว้ กอดไว้
บาดเร่งเนี่ย เอื้อยนาได้สิงายดัง เอ้ย มาแล้ว
นั่งนี่ บ่ ให้กินหยังนำปาก คบบ่เห็นหยังล่ะสิโชคนะ ทุจ้า ทุจ้าละ ทุจ้าละ ทุจ้าไว้ไว้ ทุจ้า ทุจ้า นี่งามแท้ มือทุจ้านี่ ทุจ้านี่ อ่ะ ทุจ้าด้วย
ทุจ้า ให้ได้ทุจ้าดิ
ทุจ้าได้ลูก
หือ ยาย กินฮอดฉลาบ่
บ่ดูดมือก็ดูดสิชบอ่ะ
แม่น เฮ้ย เฮ้ย แกล้งไห้ก็เป็นได้นะเอ้ยนะ
นี่ได้
เออ
โอ้ เก่งแท้
แหละ
โอ้
หาบ่มีน้ำตา
โอ้
แกล้งไห้
มันไห้
มันไห้ดีนั่นจนนั่นเขา จนกั้นแอดๆ เขา
ทุจ้าลูก ทุจ้าไว้ไว้ด้วย อ่ะ ทุจ้าก่อนลูก อ่ะ ทุจ้าก่อนนะ ทุจ้าก่อนไว้ จะไปแม่แล้วไว้ ทุจ้าไว้
ให้ลูกละ
แกเอื้อยนากอดไว้ได้นี่ เอื้อยนากอดไว้ได้นี่
เอ้ย
กอดไว้ เอื้อยนากอดไว้ กอดคนล็อกคนน้อยไว้
เอื้อยย่านล้มนะ เอื้อยย่านล้มนะ ฮ่า บ่ได้ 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 น้องสิลุกกะ
เอ้ยนาตัวจิบ่แพ้แล้วติ เอ้ยนาตัวจิบ่แพ้แล้วบ่
บ่
เอ้ยนาจิบ่แพ้แล้วนี่ ให้ลุก ลุกบ่ ลุกบ่ อ่ะ ลุก เราอยากลุกบ่
อุ้ย อุ้ย ใช่ลูก
โชคคนน่ะ
บ่ได้ดูดนิ้วก็ดูดขี้ซบติ ดูดตัวเทิงน่ะเข้าลูกล่ะ มันสิเยินหั่น
จังเบอร์บ่
เออ ดูดตัวเทิงหั่น
จ้า จ้า
ไผ ว้าย สิทูจ้าเรื่อยแท้เฮ้ยนี่
ทูจ้าสิไปไสนี่เหรอ เฮ้ย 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 เออ ทูจ้าจ้ะ ทูจ้า ทูจ้า สบายดีบ่ลูก
เอากับมือเล่นได้วันนี้
อ่ะ สบายดีค่ะ อ่ะ สบายดี อ่ะ ให้แม่นา เอ้ย แม่นาบอก เอ้ย แม่นาว่าสบายดีจ้ะแม่นา
สอนเอื้อยแม่นาบ่
สอนเอื้อยแม่นาว่า เอ้ย แม่นาบ่รู้จักเจ้ะ เอ้ย แม่นาสบายดีแล้วเบิ่งอยู่จ้ะ สบายดีเป็นบ่จ้ะน้องนางเนาะ
เอื้อยแม่นาสบายดีบ่เป็นจักติ
ดูตัวเทิงอะ ลูกเขาน่ะสิชบนะ มันแดงเพราะใดลุมนะ ฮะ มันจะแหลมเพราะใดตัวลุมนะ มันจะบ้ำกับเพราะใดนะ เฮ้ย หูก็มีขนบ่นี่
แม่น ท่านน่ะหล่นเลย ตะกี้หลายกว่านี้ หล่นนำแล้ว
บ่นะ คักแท้นี่ มื้อนี้จะเพิ่นจะเสียไปสิได้เอ็นเด้งเด้งดึงดึงดึง ทูจ้า อ่ะ ทูจ้า บอกเอ้ยนา ทูจ้าไหม อ่ะ ทูจ้า
สอนเอ้ยนาบ่ หรือทูจ้าเอง
นี่นะ กินหาที่คัน
จ้าเองนะ
กินมันนะ
ฮะ
นี่สิไปแล้วเอ้ยนา เอ้ยนาอุ้มตัวบ่แพ้นะ เอ้ยนาตัว
ไผมาแล้ว ไผมาแล้ว ไผมาแล้ว
ไอ้ข้ามา พี่ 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 ลูก พี่ พี่ ถ้าตัวนั่นน่ะ นี่นะ ไอ้ข้ามาละ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋มาแล้ว
จ๊ะเอ๋
ทูจ้าก่อนลูกก่อน ทูจ้าก่อน ทูจ้า
เดี๋ยวว่ะ
อ่ะ ทูจ้านะแม่นะ ทูจ้านะแม่ลูก ทูจ้านะแม่นะ สบายดีเด้อย่าบ่นี่ อ่ะ ทูจ้าไว้ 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 ทูจ้าไว้ด้วย
เฮ็ดเป็นหน้า
เนี่ย
สบายดีเด้ออะไรสิเหรอ
อยากไปนำบ่
ไปนำบ่ เอาจ้ะ
แหม ยิ้มเลย
เราอยากไปนำ อื้อ เราวะ
อ้าย
ไหนคำ โอ้ หอมบ่
มาดู
ตึงตึงตึง ได้ยังไงไปตลาดเฮ้ย ตัว
บ่ได้ ได้หยังจ้ะ
ตัวได้ยังบ่
ได้ไปเที่ยวจ้ะ
ได้แต่ขี่รถจ้ะ
คือเสืองามใหม่ เฮ้ยเนาะ
บ่ได้ซื้อ บ่มีเงินจ้ะ
หลายแล้วจ้ะ
เอาเนาะ เอาห้างได้สามหมื่น เอาน้ำแม่มาเลย
เอา เดี๋ยวเซ็น เดี๋ยวเซ็น เดี๋ยวเซ็น
ได้ลูก
อ่ะ ดึง ดึงไว้ ดึง ดึงไว้
เฮ้ย
จึงจึงนะ จึงจึงจึงบ่นะ
ตาย ตาแห้งแล้วมันนา
ตาปี
ลมแห้ง
แน่มึงเอ้ยนาบ่
ทูจ้า บอกเอ้ยนา ทูจ้า บอกเอ้ยนาก็สบายดีไหม อ่ะ สบายดี ทูจ้า ทูจ้า เนาะ สอนเรียนไม่นานนะนางเนาะ เออ มือเรามึงในครับบ่คัก
มืองาม
มืองาม มืองาม นางเนาะ
ลูกแม่จ่อยเฮ็ดเป็นเนาะ เนาะ
อ่ะ ทุจ้า อ่ะ ทุจ้า อ่ะ ทุจ้า
สวัสดีจ้า ย่อมือขึ้นแล้วแหละ
เห็นว่าน้องนะ
เฮ็ดเป็น
จ้า เฮ็ดเป็นแน่นอนนางเนาะ เอ๊ะ มาแต่น้อยแล้วจ้ะ
เป็นแท้นี่
จะบอกทุจ้า ยกมือขึ้นแล้วแหละ เราเห็นพ่อแล้วแหละ
ทุจ้า ทุจ้า พ่อให้พ่ออุ้มไว้ ทุจ้า มึงก็มืองาม มืองาม ทุจ้า
ให้พ่ออุ้มบ่
มืองามไม่ได้ อุ้มไม่ได้เนาะเนาะ
ขาวมาแหละติ
ล้างอยู่เลย มึงได้สิชบนะ ลูกสิชบนะ แบนบ่ได้
ใช่ลูกละ
อุ้ย
นั่งบ่ นั่งบ่
แบนบ่ได้หัน เออ
เอ้ย เฮ้ย
ยังดี
เฮ้ย แน่มึงเอื้อยนะ
อ่ะ ทุจ้า ทุจ้า อ่ะ ทุจ้าไว้ไหม ทุจ้าไว้ไหม ทุจ้างามๆ ไว้ สบายดีค่ะ
จะว่าทุจ้า ทูแล้วแหละ
จ้าเป็นเว้าอยู่ น้องทุจ้าเป็นเว้าอยู่
น้องเฮ็ดเป็นได้น้อง
น้องเฮ็ดเป็น
เอ้ย ทุจ้าก็คือสบายดีแล้วลูกเนาะ เห็นบ่ เอ้ย
นางเนาะนางเนาะ
เฮ้ย
คนฮู้ติเฮ้ย
เฮ้ย ใช้เฮ็ดได้บ่ ทุจ้า เฮ็ดได้ทุจ้านะ
อ่ะ ทุจ้าได้ไหมลูก
ทุจ้า เฮ็ดได้ นี่ เราก็หาน
เฮ็ดเป็นเด้อ
เอ้ย บ่
เออ ต้องให้รางวัลเด้อบัดนี้เด้อ
ต้องให้รางวัล
ให้รางวัลเด้อบัดนี้
ใช่ คนเก่งบ่นี่บ่ เฮ็ดได้ เฮ็ดเชือได้จ้ะ เฮ็ดเชือได้เชือ เออ นะ เฮ็ดได้เฮ็ดเชือ เฮ็ดเชือก็เป็นได้จ้ะ
เฮ็ดเชือก็เป็น เฮ็ดไห้ก็เป็นเนาะ เฮ็ดไห้
บ่ลูก
เฮ็ดไห้แม่ก็เป็น
เก่งได้ เก่งได้นี่ คนน้อยเก่งได้นี่ อ่ะ ทุจ้าอีกไหมสะ ทุจ้าอีกไหมสะ อ่ะ ทุจ้า อ่ะ ทุจ้า โอ้ เก่ง เก่ง เก่งอย่างนี้ นี่ ตบมือ ตบมือ ตบมือ
ตัวน้อยกันเป็นนางเอ้ย
โอ้ เก่งอยู่นี่ นี่ นางเนาะ
เก่งว่ะ เอ้ย เอ้ย นายกโป้ให้ละค่ะ
ยกโป้ให้ ยกโป้ให้คนน้อย ยกโป้ให้โลด อันนี้นะ เก่งขนาด
ไปบ่
ไป
ไปทางใดบัด
ไปใช้มันพ่อบ่หรือมันแม่
อันนั้นพ่อบ่บัดนี้ ย่างไปด้วย ย่างไปด้วยลูก
ผู้ทุจ้าให้พ่อ ให้พ่ออุ้มไป
อ่ะ ทุจ้าก่อน อยากไปนำพ่อแล้ว ทุจ้าก่อนลูก
ทุจ้า เออ
ไปบ่ ไปบ่
เก่งได้ลูกของ
เนาะ โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง
พ่ออุ้มแล้ว ทุจ้าเลย
ทุจ้า
เอ้ย ทุจ้าบ่
ทุจ้าบ่ลูก ทุจ้าป่ะ
ทุจ้าได้เนาะ ลูกทุจ้า อยากไปนำทุจ้า ทุจ้าแล้ว
เอาให้มันลื่นก็ลื่นเลยได้ บ่เห็นว่าลูกสาวบุญนะเอาอย่างทุจ้าก่อนจะเอา
เก่ง
ทีน้ำขิงอันใด น้ำขิงขึ้นบ่นาง น้ำขิงบ่น้ำขิง
น้ำพิง น้องน้ำพิง
เฮ็ดเป็น
เอาใหม่ ใหม่ลูก ทุจ้า
สอนได้นะลูก สอนได้นะอยู่
สบายดีนะ
ทุจ้าลูกๆ ล่ะ
ทุจ้าลูก
สอนได้นะลูก เฮ็ดอะไร
ทุจ้าใหม่ อ่ะ ทุจ้าใหม่
ทุจ้าก่อนลูก
ทุจ้าใหม่อ่ะ
ก่อน ทุจ้าใหม่ก่อน
ให้เฮ็ดได้ไร เฮ็ดได้ไร
แล้วแล้ว มานำพ่อแล้วบัด
ทุจ้า
เออ
เก่ง เก่ง เก่งอันนี้
เก่งอันนี้เนาะ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ ทูจ้าอีกอ่ะ ทูจ้าอีกวันนึง
จ้าไหม
สิให้แต่ทูจ้าวันมื้อบ่นี่เจ้าจะโดน
ทูจ้าอีกวันนี้ ทูจ้าวันนี้พ่อบ่อุ้มนะฮะ ทูจ้า
อ่ะ ทูจ้าก่อนไหม เดี๋ยวแม่อุ้มไหม
ทูจ้าก่อนลูก
อ่ะ ทูจ้า ให้ได้ลูกละ
ไหน
ทูจ้าก่อน
เมื่อยแล้วบ่
เมื่อยแล้วบ่บัดนี้ เมื่อยเนาะ
เรื่อยแล้วเด้
อ่ะ ทูจ้าอีกวันนึงไว้ ทูจ้า
เอ้ย
มันได้รอห่านงามงาม มือเราเขาคบกันคักคือหยังนี่
ทูจ้าบ่ลูกบ่
จ้า
ทูไผบัดนี้ ทูให้แม่อุ้มบ่ เอ้ย อยู่ในพ่อแล้ว เออ อยากเมือหานาภาบ่ ว้าย
จักหน่อยก็เห็นมานาอยู่เนาะ เว้าได้
ไป เอ้ย สอนไอ้นาบ่ สอนไอ้นา ทูจ้าบ่
เอ้ยนานี่ สิบอกให้เจ้าเด้อ เห็นบ่บัดนี้น้องบอกนะบัดนี้
เออ อย่าลืมนะนางมังคลามตัวนะห้อย ได้ห้อยอันสูงอยู่ ง่าย ใส่ดุ
จ้าเลยเนาะนาง เมื่อยได้เนาะนางเนาะ
อ้าว จะปากเพิ่นนะ
ยืดเหงือกคอ ยืดเหงือกคอ
หันหน้ามาดู หันหน้ามาดู ไหน
ยืดเหงือกคอ
เยอะบ่เยอะบ่
ไว้ล่ะ อีหล่ายืดบ่ลูกบ่
ไป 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 พ่อกินหูแล้วบัดนี้ เอ้ย บ่ เฮ้ย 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 อีพ่อกินหูแล้ว กินหูแล้ว หูน้อยแล้ว หูน้อยแล้ว
จักกะจี จักกะจีบ่ จักกะจีบ่ จักกะจีบ่
เห็นบ่ เสาเฮือนประตูนะ ต้นงิ้วพู้น ทำสิปีนแหละ เอาเด้อ เฮ้ย ใส่อยากมาแม่ว่าทูจ้าก่อน ทูจ้างามๆ แม่สิอุ้มนี่ ทูจ้าก่อน เอามือมาทูจ้าก่อน เดี๋ยวแม่สิอุ้มนี่
ทูจ้าอ่ะ ทูจ้า
อ่ะ ทูจ้าก่อน งามๆ ก่อน ทูจ้าก่อน แม่สิอุ้มไป โดย แล้ว ไปอุ้มแล้ว ใช่ลูก ใช่ ใช่ ไปสะเมือบ่ สะเมือบ่ เมือหานาภาบ่ หานาภาบ่ เมื่อกี้อุ้มนาภาตีบ่
เอ้ย
ใช่
มา
ใช่ โอเค ถ้าสิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พาลูกมานะ มื้อนี้มาส่งพ่อตู้ พาแม่ตู้ไปตลาด ไปซื้ออันแผ่นลบเฮือนเพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
ไป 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 ไป